สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยได้เคาน์ดาวน์กัน แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เชื่อเลยกันครับว่าหลายคนในณขณะนี้ก็ยังมีความสนุกแล้วก็อารมณ์จากการเคาน์ดาวน์เมื่อคืนอยู่ บางคนอาจจะ hangover หรือว่าบางคนเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะเริ่มต้นในเช้าวันใหม่แล้วแอดมินเองก็เช่นกันครับผมหนักมากครับเมื่อคืน ตอนนี้ก็ยังแบบลุกขึ้นมาพยายามที่จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มร้อยก็ตามครับ อาจจะมีลิ้นพันกันไปหน่อยก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะฮะ โดยที่เราจะมาเริ่มต้นจากการให้สัมภาษณ์ของโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ โดยที่โค้ชมาโน่โพกิ้งได้ออกมากระตุ้นลูกทีมว่าห้ามประมาทนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าเราจะถล่มเขามาในนัดแรกถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ก็ตาม เพราะในโลกของฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ถึงแม้ว่าในนัดแรกจะออกนำคู่ต่อสู้ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ก็ตาม แต่ผลลัพธ์ในนัดที่สองอาจจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อันนี้ก็เคยมีมาให้เห็นเหมือนกัน ถ้าเราวางแผนไม่ดีเล่นแบบไม่รัดกุม หรือว่าเราไปประมาทคู่ต่อสู้มากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นทีมชาติไทยของเราที่จะพบเจอกับความผิดหวังซะเอง อย่าลืมนะครับว่านักเตะชุดนี้ระดมไปด้วยนักเตะที่มีอายุน้อย และก็มีความกระหายเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าเป็นรองเราก็ตาม แต่พวกเขาก็สู้เต็มที่ครับนักเตะแต่ละคนครับอายุอยู่ในวัยช่วง ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้น แต่ทักษะและฝีเท้าของพวกเขาก็เก่งเกินไปจริงๆครับ และสกอร์ที่ตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสี่เนี่ยไม่ใช่ว่าพวกเขาจะพลิกกลับมาเอาชนะทีมชาติไทยของเราไม่ได้ ในทางทฤษฎีครับมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งหมด แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะยากแล้วก็ตาม มันเป็นเรื่องที่ยาก แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ครับผม แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ สิ่งที่ทางสื่อและก็สิ่งที่แฟนฟุตบอลของเขาต้องการก็คือ พวกเขาอยากเห็นนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้เอาชนะทีมชาติไทยให้ได้นั่นเองครับ มันเป็นความคาดหวังที่ไม่ได้หวังสูงถึงขั้นที่พวกเขาจะกลับมาพลิกเอาชนะทีมชาติไทยและก็คว้าแชมป์ไปครองได้ แต่มันคือความคาดหวังที่พวกเขาอยากจะเห็นนักเตะของพวกเขาเนี่ยเล่นได้อย่างเต็มที่และก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยของเราได้ เพราะว่าตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดล่าสุดนะครับเรายังไม่เคยพ่ายแพ้ต่อทีมใดในทัวร์นาเมนต์นี้เลย มันจึงจะเป็นเรื่องที่จะทำให้นักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย มีความกระหายมีแรงฮึดครับ ว่าอย่างน้อยพวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทย ทีมที่ได้เป็นแชมป์ซูซูกิคัพในปี สองพันยี่สิบ นี้ได้ และถ้าหากเราดูสถิติและก็ผลการแข่งขันของทีมชาติไทย ตั้งแต่รอบแรกจนถึงนัดล่าสุดนะครับ เราชนะคู่ต่อสู้ไป หก เกม และเสมอเพียง หนึ่ง เกมเท่านั้น โดยในนัดที่เราไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ก็คือในนัดที่เราเสมอกับทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ทีมชาติไทยของเราเองก็ไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อทีมใดๆในปีนี้เช่นกัน โดยที่โค้ชมาโน่โพกิ้งก็ได้กล่าวว่า สำหรับนัดที่สองเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะจัดผู้เล่นอย่างไร แม้แต่เจนภพโพขีนะครับที่ยังไม่เคยลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เลย แต่ต้องบอกว่าเจนภพในช่วงเวลาการซ้อมเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆ นั่นก็แสดงว่าหลังจากบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นนักเตะจากทีม บี อี ซี เทโรศาสนะลงเล่นกับทีมชาติไทยในนัดนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ และก็ตัวของโค้ชมาโน่โพกิ้งเองก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นโค้ชที่สับขาหลอกคู่ต่อสู้ เป็นโค้ชที่จัดแผนจัดระบบมาแต่ละนัดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยจริงๆครับ แต่ละตำแหน่งสามารถทดแทนกันได้ทั้งหมด และโค้ชมาโน่ยังได้กล่าวต่ออีกว่าการแข่งขันเนี่ยยังไม่จบ เราเคยเห็นทีมระดับโลกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่นำมาก่อน สี่ ประตู แล้วพลิกกลับมาแพ้ในเกมที่สองได้ ดังนั้นเราจะไม่ประมาท จะมีสมาธิตั้งแต่นาทีแรก ไม่เปิดโอกาสให้อินโดนีเซียสามารถกลับมาได้ในเกมที่สองอย่างแน่นอน โค้ชมาโน่โพกิ้งไม่ได้ออกมาตำหนิหรือว่าชื่นชมนักเตะคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ แต่เขาจะยกเครดิตทั้งหมดให้กับลูกทีมของเขาทุกคนฮะ และก็ในเกมนัดแรกที่ผ่านมานักเตะทุกคนเล่นได้ตามแผนตั้งแต่ต้นจนจบเลย การเปลี่ยนตัวที่เสี่ยงที่สุดก็คือการถอดเอเลียสดอลล็อกออกเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ถอยวีรเทพป้อมพันธ์เนี่ยลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์แทน เหตุผลที่โค้ชทำอย่างนี้โค้ชก็ได้บอกว่าก็เพื่อต้องการควบคุมเกมและครองบอลให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่มันก็ได้ผลครับ ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มขึ้นครับ เราลองมองย้อนดูโค้ชมาโน่โพกิ้งเนี่ยมีเวลาเข้ามาทำงาน แล้วก็มีเวลาเตรียมทีมเนี่ยไม่นาน และหลายคนก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นในตัวของโค้ชคนนี้เลย แต่สิ่งที่โค้ชคนนี้แสดงให้เราได้เห็นนั่นก็คือ เขามีความมั่นใจและก็มีแนวทางในการทำทีมอย่างชัดเจน เขามีความมั่นใจในตัวผู้เล่นที่เขาเลือกมา และเชื่อมั่นว่านักเตะที่เลือกมาเหล่านั้นมีคุณภาพมากพอที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้ นอกจากที่โค้ชมาโน่โพกิ้งได้พูดถึงนักเตะแล้ว เขาก็ได้พูดถึงบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคน นั่นก็คือมาดามแป้งครับ เขาได้บอกว่ามาดามแป้งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของทีมชาติไทย เป็นคนรักฟุตบอลและก็มี power เป็นอย่างมากครับ มาดามแป้งเป็นตัวกลางครับที่คอยสนับสนุนคอย support ต่างๆ เป็นคนที่จะคอยคุยกับสโมสรให้ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่านักเตะชุดนี้เนี่ยไม่มีเวลาซ้อมมากเลย รวมตัวกันแค่ไม่กี่วันครับ แต่เพราะมาดามแป้งนี่แหละครับที่ทำให้เราได้นักเตะชุดที่ดีที่สุดจากทั้งสโมสรในประเทศและก็ต่างประเทศ อันนี้คือสิ่งที่โค้ชมาโน่โพกิ้งได้กล่าวไว้นะครับ และถ้าหากใครได้ตามข่าวเมื่อหลายวันก่อนครับ ทางด้านของโค้ชชินตยังกุนซือของอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้ออกมาเผยว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้รับโภชนาการที่เพียงพอ เพราะว่าเจอแต่ข้าวกล่องที่ทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยจัดให้ และก็ได้บอกอีกว่านักเตะอินโดนีเซียเนี่ยได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอครับ แต่ในทางกลับกันครับ ทางด้านของสื่ออินโดนีเซียเนี่ยก็ได้นำเสนอเรื่องของบทสัมภาษณ์เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติที่มีต่อมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับว่ามาดามแป้งเนี่ยเป็นคนที่นำพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินการต่างๆที่น่าประทับใจในช่วงของซูซูกิคัพปีนี้ และทางสื่อของอินโดก็ได้ลงบทสัมภาษณ์ของเจ้าเช็คอีกว่าขอบคุณมาดามแป้งเป็นอย่างสูงในฐานะผู้จัดการทีม มาดามแป้งให้กำลังใจทีมเสมอและช่วยเหลือผู้เล่นในทุกวิถีทางเพื่อให้ได้บรรยากาศที่ดีที่สุด และก็ด้วยความช่วยเหลือของมาดามนี่แหละที่ยังทำให้ทีมมีความมั่นใจ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เราเล่นได้ดีในวันนี้ สุภโชคได้กล่าว และเหตุผลที่ทำให้สื่ออินโดได้หยิบยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ยก็เพราะว่าก่อนเกมรอบรองชนะเลิศเนี่ยทีมชาติไทยของเรามีคืนปลุกใจครับ ทางด้านของมาดามแป้งเนี่ยก็ได้มีการขนรางวัลต่างๆ มาจับสลากให้กับนักเตะทีมชาติไทยของเรา เป็นกิจกรรมสันทนาการและก็เป็นการผ่อนคลายกับทีมชาติไทย ซึ่งสุภโชคก็ได้บอกว่ามันได้ทำให้บรรยากาศในทัพของช้างศึกเนี่ยมันคลึกคลื้นและก็ได้คลายความเครียดให้กับนักเตะได้เป็นอย่างดีเลย และก่อนที่เกมการแข่งขันนัดสำคัญจะมาถึง เมื่อนักเตะของเราได้ผ่อนคลาย ได้มีกิจกรรมรีแลกซ์มันก็จะส่งผลให้นักเตะเหล่านั้นโชว์ฟอร์มออกมาได้อย่างดีนั่นเองครับ มันก็เลยทำให้มีข้อเปรียบเทียบระหว่างนักเตะทีมชาติไทยกับนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียนั่นเอง นักเตะทีมชาติไทยของเรามีการอำนวยความสะดวกมีกิจกรรมต่างๆมากมาย สวนทางกับทางฝั่งอินโดนีเซียครับที่ทางด้านของโค้ชชินแตยังเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการนักเตะว่าแต่ละวันเนี่ยนักเตะของพวกเขาได้บริโภคแต่ข้าวกล่อง และที่สำคัญเนี่ยนักเตะอายุน้อยของพวกเขาขาดโภชนาการขาดโปรตีน และหลังจากที่ทีมอินโดได้พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยในเกมนัดแรก โค้ชชินแตยังก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมยอมรับความพ่ายแพ้ ผมรู้ดีว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาเอาชนะทีมชาติไทยเพื่อเป็นแชมป์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรายังเล่นกันเหมือนในครึ่งหลัง แต่ฟุตบอลมันก็เป็นลูกกลมๆนะ เรายังไม่ยอมแพ้ และเราก็สู้ต่อไป ผมไม่อยากจะไปโฟกัสถึงข้อผิดพลาดในเกมวันนี้ แต่จะดูว่ามีจุดไหนที่เราทำได้ดีเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้เล่นของเราต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ ถึงแม้ว่าจะโดนนำเยอะและมีโอกาสน้อยที่จะกลับมาชนะและก็คว้าแชมป์ แต่ถึงอย่างไรครับทางด้านของโค้ชชินแตยองก็ได้ปลุกผี และก็ได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเตะพลังหนุ่มของทีมชาติอินโดนีเซียอีกครั้ง และผมก็เชื่อว่าในเกมนัดชิงนัดที่สองนี้ นักเตะทีมชาติอินโดนีเซียจะมาใส่เต็มที่แน่นอน เพื่อหวังที่จะเอาชนะทีมชาติไทยของเราให้ได้ และสำหรับคลิปนี้ Nakhasia TV ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ